สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับจะ Christmas แล้วนะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ วันนี้ก็วันนี้ก็วัน Christmas แล้วนะวันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะ เราก็เลยมาเล่น The Mod Official SkiFree ก็คือชื่อ SkiFree นี่แหละ เกมนี้นั่นเอง เกมเก่าอยู่ ถ้าจำได้หรือว่ารู้ก็แน่นอน คุณน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับผมเนี่ยแหละ โดยที่เราเจอบทความของ Extreme ไอ ที นะ ซึ่งตอนนี้ช่องก็บินไปแล้ว ตอนนี้เปิด วี สอง นะ ไปติดตามกันได้ เกมฮิตวัยเด็ก แล้วก็โดนเยติจับกินนะ ก็ไปอ่านกันได้นะ และนี่ก็คือหน้าตาไอคอนของเกมแล้วก็เยติที่แดกเราไปนะ โดยที่เราสามารถโหลดได้โดยที่เข้าไปที่อันนี้นะ เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้ เป็น Official ของ SkiFree นะ ไปโหลดกันได้ นี่โคตรเท่แล้วก็มันมีไปเจอมาก็คือ SkiFree ที่แบบ อันนี้เป็น SkiFree ที่เล่นในนี้นะ ในนี้ได้เลย แต่ว่าแนะนำก็ไปโหลดจากในเนี้ยดีกว่า เล่นสนุกกว่าเยอะ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ Microsoft Office อย่างเก่าบอกเลยว่าใครเล่นนี้ก็รู้เรื่อง และนี่คือหน้าตาเกมนะ แน่นอนเก่ามาก นี่ก็จะ Christmas แล้วนะครับ ก็เลยหาธีม Christmas มา ซึ่งหิมะหิมะก็อันเนี้ยแหละ SkiFree ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะ ก็เลยมาเลือกเล่น SkiFree นะ แล้วก็ระลึกความหลังกันด้วยว่าตำนานบอกเลยว่าเกมนี้ตำนาน เราจะมีเวลาแล้วก็ dis แล้วก็ speed แล้วก็สไตล์นะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันคืออะไร รู้แค่ speed กับ distance เนี่ย โดยที่กด เอฟ สอง reset เอฟ สาม pause แล้วก็ number เพื่อ control ก็ไม่รู้ อันนี้ควบคุมได้ก็มีเมาส์เนี่ย เมาส์อันแรก แล้วก็ลูกศร ลูกศรซ้ายขวาลงนะ แล้วก็เริ่มเล่นได้โอ้ทำสถิติดีกว่า แล้วปีหน้าอุ้ย เมื่อกี้ต้นไม้ขยับได้ด้วยนะจริงอุ้ยมามามาว้าย อันนี้คือชนนะ <laughs> โคตรหาแล้วก็นั่งยอ แล้วก็กดลงเพื่อที่จะขับต่อ เราสามารถชนในไอ้ไอ้ไอ้จอมซิ่งนั่นได้นะ โอ้โห โคตรเยอะ เพราะมันมีเยติแน่นอน โอ้โห นี่ไง จอมชน แล้วมันแน่นอนมีเยติ อ้าว หมดเวลาเลย สไตล์เหลือศูนย์แน่เลยเหลืออะไร เอ้าก็ยังเล่นต่อได้ เราสามารถนี่ <laughs> ไถไปข้างๆได้เหมือนกันนะ เนี่ย เจออะไรแปลกๆ เอ๊ะ นั่นน่ะเห็นปะเห็นปะต้นไม้ขยับอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้ขยับ แต่ไม่รู้มันขยับเข้ามาโดนเราแล้วเป็นอะไรไหมจำไม่ได้อะ ขึ้นก็ได้นะ เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรอะต้นไม้มันขยับได้เฉยๆอะยังงงเลย <laughs> ส่วนไอ้เป็นขีดๆนี่จะเป็นแบบอ่า ก้อนนะ เราจะโดนแล้วจะเด้ง เหมือนกองหิมะประมาณนั้นแหละ ถ้าชนหินชนต้นไม้ก็จะหยุดชะงักไปนะ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็มีเป็นสีลุงๆ อันนั้นก็เด้งเหมือนกัน อันนี้ อันนี้ อันนี้เด้ง เด้งแบบไกลหน่อย ปู้ ไปเลย อู้ Finish ซึ่งมันก็ไม่จบหรอก เราไปได้เรื่อยๆอยู่แหละ เกมนี้มัน Infinity เท่าที่เคยเล่นนะ ไม่เคยมีจุดจบหรอก นอกจากโดนเยติแดกไม่เราสามารถกระโดดได้นะ คือกดกดคลิกนี่แหละ เพื่อกระโดดข้ามพวก พวกอ่าต้นไม้ได้ปะวะ ไม่รู้อะแต่ข้ามหินข้ามคลองอันนั้นได้อื้ออ่ะข้ามไม่ได้ครับ นี่เมื่อไหร่จะเจอเยติอะเยติอยากเจอนี่เรากระโดดข้ามได้ โดดข้ามนี้ได้ด้วยนะ นี่นั่นไงเยติเห็นเห็นไหมทุกคน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปนี่เยติมาแล้วก็กระโดดโชว์โหด แล้วเราก็กลับไปเล่นใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปหนีเยติกัน ให้ดูเฉยๆว่าเยติหน้าตาเป็นไงรีบไปเลยวู้ไม่ใส่ลุงเด้งรถไก่ ชนหมาชนหมานี่หมาตาย <laughs> เราไม่ตาย น่า <laughs> สงสารนะอย่าไปทำน้องเลย เด้งดึงเอาเด้งไม่ถึงเลย โดดสองที เราล้มเลยนะ จอมซิ่งจอมซิ่ง เยตูอยู่ไหนเยตู เยติเยติทั้งนั้น โอ้ยเยติเยติ เยติ เราจะรอดยังไงเออวะ เราจะรอดจากเยติยังไงวะ ไอตอนเยติมีเสียงด้วยนะเนี่ย <laughs> แล้วมีอันนี้ ดินเนอร์ <laughs> ไม่มีเสียงด้วยแต่ในนี้ไม่มีนะ อ๋อมีมีทำลูกด้วย what the fuck นี่ Sight and Sound นะไปดูกันได้นะมันเป็นประวัติต่างๆนานาน่ารักดี โอเคเท่าที่ดูนะ ไม่รู้อะ <laughs> ก็เห็นคนอื่นก็ขับไปเรื่อยๆนี่ไม่ได้ ไม่มีเร็วกว่านี้นะแต่ว่าเร่งโดดไงวะ ปุ่มกดนี้โดดยังไงอะเฮ้ย ทำไมมันดูไวขึ้นนะ โอ้ยทำไมไวขึ้นวะกดอะไรไปอ๋อกด F เร่งเหรอ แต่เยตินี่เร็วขนาดไหนเนี่ยหมอกทันปะวะ เฮ้ยหมาขอโทษ หมาน้อย เฮ้ยเป็นลบสองพันเยติจะได้เยติโอ้ย โอ้ยจะรอดแล้วล้มล้มได้ไง งงอ่ะ <laughs> อยู่ๆล้มเฉยเลย ขอรอดเยติสักครั้งเถอะนะ เฮ้ยเด้งดึงหน่อยโอเค เวลาที่ทำโอ้โหชนต้นไม้บะ เยตูเยตูอย่าเข้ามา เขาทำให้ต้นไม้ขยับได้ทำไมเยตูเยตู เยตีเยตีว่าเยตีสองว้ายโอ้เยตีสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเริ่มได้นะเริ่มได้เมื่อกี้ ใช้ได้อะ กด F เร่ง การ์ดจอก็แรงทำไมภาพแตกได้ไง ภาพกระตุกได้ไง เยตียังไม่เจอว้ายอุ้ยต้นไม้ไฟ <laughs> ต้นไม้ไฟไหม้ได้อย่างไรเอ้ยต้นไม้ขยับ โอ้โหโลกนี้มันช่างแปลกประหลาดจริงๆเยติไม่แปลกประหลาดเท่าไอ้พวกนี้เลยมาเยติมาวิ่งครับวิ่งอุ้ยอุ้ยเยติสองเยติสองเยติสอง อุ้ยรอดรอดรอดเฉยเลย เห็นป่ะ เดี๋ยวก็น่าจะมีอีกนะถ้าเราล้มหรืออะไรก็อาจจะมาเลยก็ได้ ไปครับไป ตาว่องไวตาว่องไว หลบดีๆหลบดีๆลงไปเรื่อย ลบสามลบพันสามแล้วลบพันสามลบพันสอง น่าจะลบศูนย์คือสิ้นสุดแล้วนะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเยติโอ้ <laughs> เยติ อีกนิดเดียว นะครับก็จบไปแล้วนะ SkiFree Copyright หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง by Chris Paris อ่านไม่ออก <laughs> ก็ไปเล่นกันได้นะ เพราะฉะนั้นก็ไปเล่นกันได้นะ หนีเยติให้ได้ด้วยเหรอใครถึงเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาบ้าง ไปละครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า คลิปปีใหม่แหละอีเวนต์ถัดไป ตอนผมไปขอไปล่าเยติก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยติมาเยติ อ้า ไอ้บ้าเอ้ย เยติ ไอ้บ้า โอ้ ปีหน้าค่อยมาเล่นอะไรกันนะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย อีเวนต์อีเวนต์ อืม อืม อะไรนะ โอเคดีดีดีนะ ว่าย เนี่ย ต้นไม้บ้าอะไรมีเท้ามีเท้าวะ เฮ้ยเจอเจอครับเจอเจอเจอสองไว้ไว้ไว้ <laughs> บ้าเอ้ย